สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะมา แชร์นะครับ สรุปวิธีการเลือกซื้อหุ้นนะ ก็หลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวก Mindset มานานเนาะก็เดี๋ยวมาแบ่งปันแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย <coughs> เป็น ตัวสรุปนะ ตัวสรุปนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราจะถือหุ้นแล้วให้มันถือได้นานถือแล้วมัน มีกำไรนะครับเราจะ มีวิธีการเลือกซื้อหุ้นยังไงนะครับหลายๆคนมีปัญหาไหมว่าแบบเฮ้ย เราเคยซื้อหุ้นแล้วแบบเฮ้ย ซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมันทนถือไม่ได้อะทนถือไม่ได้แล้วก็เราก็ขายออกไปใช่ไหม พอขายออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ราคามันก็ไปต่อ ไปต่อนิดเดียวไม่เป็นไรไง แต่ไปต่อแบบยาวเงี้ย ไปแบบยาวมากคือแบบโอ้โห อะไรของมันวะเนี่ยอะไรเงี้ย นะครับ ก็ นะ เดี๋ยววิธีการนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่ทำให้คุณสามารถเลือกหุ้นแล้วก็สามารถทนถือ หุ้นได้นะครับแล้วก็ทำให้มีกำไรเป็นแบบ หลายหลักสิบ หลักหลาย 10% หรืออาจจะเป็น หนึ่งเด้งอะไรเงี้ยนะ อยากได้ไหม วิธีการแบบนี้ นะครับ ถ้าอยากได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะโอเค เราก็มาขั้นตอนแรกคือ 1 เลือกหุ้นที่มี net profit เป็นบวกนะครับ วงเล็บ มากกว่าปีก่อนยิ่งดียกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะซื้อหุ้นนะครับ ซื้อตามเพื่อนตามอะไรเงี้ย คุณไปดูก่อนว่า net profit มันดีหรือเปล่า ย้ำนะครับว่า net profit คือกำไรสุทธิเนี่ย มันโอเคไหม มันเพิ่มขึ้นไหม นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้า4 quarter รวมกันของปีที่แล้ว ของปีสมมุติปี63แล้วกัน63เนี่ยมันได้กำไร100ล้านบาท สมมุตินะ แล้วตอนนี้มัน Q3 มันรวมกัน 3Q เนี่ย3 quarter เนี่ย มันได้100ล้านบาทเหมือนกัน มองภาพไหมครับ นั่นหมายความว่า ไอ้หุ้นตัวเนี้ย ดี น่าซื้อเพราะว่าอะไรอีก1 quarter มันก็มีโอกาสมากกว่า ตัว 4 quarter ของปีที่แล้วรวมกันไง ถูกไหม นะครับ เมื่อมันมากกว่า ถ้าบริษัทมันมีธรรมาภิบาลนะครับ ราคาปกติแล้วก็จะขึ้น นั่นเอง ถูกไหมราคาก็จะมากกว่าปีที่แล้วนั่นเอง นะครับ เนี่ยคือคุณจะ ได้ซื้อหุ้นที่ ถึงมันย่อ เราก็ถือได้เพราะว่าอะไรเฮ้ยโอ้โห มันเกินปีที่แล้วไปแล้วอ่ะ ยังไงมันก็ขึ้นไปได้แน่ๆมีโอกาสแล้วกันไม่ใช่แน่ๆมีโอกาสขึ้นมากกว่าแล้วกันมากกว่าปีราคาปีที่แล้วมองภาพไหมครับ ถึงมันย่อก็แสดงว่าเอ้ยเราได้โอกาสเก็บของละ ถูกไหม แต่ในกรณีที่คุณไปซื้อหุ้น บริษัทที่ net profit เป็นลบอ่ะ คุณจะไม่มีข้ออ้างเลยนะ ไม่มีข้ออ้างถืออ่ะ งบมันดีไหมอ้าวโดนละ งบไม่ได้ดีไม่ได้บอกว่างบนะผม พูดใหม่ คือ net profit ติดลบอ่ะ คือถ้ากำไรติดลบอ่ะคือแบบ มันก็พูดลำบากอะเนาะมันก็ถือลำบากอะเห็นไหมครับ นี่คือเป็นกลวยกองแรกเลยนะ เพราะฉะนั้น หลักการนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันผิดมันถูกนะแต่หลักการคือถ้า pay safe เราซื้อ net profit ที่มันเป็นบวกเนี่ย pay safe กว่า pay safe กว่าไหมล่ะ ถูกไหม นะครับเพราะมันยังกำไรอยู่ไงนั่นหมายความว่าถ้ามันยังกำไรอยู่ มันก็มีโอกาสกำไรมากกว่าเดิมไง ถูกไหมมันก็มีกำไรเสร็จปุ๊บก็เอาไปขยับขยายทำให้มีกำไรมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามันติดลบ ถ้าไม่รู้จะ ทำยังไงมันต้องขาย asset ออกอะ ทำให้ แบบ asset มันหายไป แล้วโอกาสที่จะทำเงินก็หายไปอีก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับคือสำคัญมากๆเลยคือ เราต้องซื้อหุ้นที่มี net profit เป็นบวกนะ ผมไม่ได้บอกว่าหุ้นงบดีนะ หุ้นที่มี net profit เป็นบวกนะครับมากกว่าปีที่แล้วยิ่งดี นะครับมากกว่าปีที่แล้วยิ่งดีโอเค ขั้นตอนที่2คือ เลือกหุ้นที่ราคาอยู่เหนือ EMA 75 เพราะว่าเราจะ ทำไมถึงเอาข้อนี้เป็นข้อ2เพราะว่า เราสแกนเรากรองว่าเราจะไม่โดนหุ้นที่มันเป็นหุ้นที่ไม่มีกำไรไง ถูกไหม เขาอาจจะทำราคาขึ้นมาตึ้ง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 ให้ indicator มัน ปึ้งให้ซื้อได้คนที่เทรดเทคนิคอย่างเดียวไม่ดู ว่ามันมีกำไรเลยหรืออะไรเลยเนี่ยเขาก็เข้าไปอย่างเดียวแต่ คนที่เป็นเทคนิคเพียวๆคือถ้ามันให้ออกเขาก็ออกไงแต่ประเด็นคือถ้าเราไปเทรดตามเขาอะไรเงี้ย นะครับจะซวยเอานะสิ ถูกไหม เขารู้อยู่ว่าตัวนี้มัน งบไม่ดีหรอกแต่ว่ามันมีคน เล่นอ่ะ มีคนเข้ามาเทรดเยอะ ถูกปะ มีคนเข้ามาเทรดเยอะมันก็แป๊บเดียวแป๊บๆได้กำไรอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ออกแต่ประเด็นคือถ้าเราไปเทรดตามเขาหรือเราไป เขาเรียกว่าอะไร ไปซื้อตามเขาอะ เขาออกแล้วเราไม่ออกนี่เราจะซวยเอาเราจะไม่ได้นั่นนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เลยมาเป็นข้อที่2นะ ข้อที่2ว่า ให้ หุ้นที่เราเลือกซื้อเนี่ยหลังจาก net profit บวกมาแล้ว เอาสแกนส่วนที่2คือ หุ้น ต้องมีราคาเหนือ EMA 75 ใน time frame week ใน time frame week คือมัน ระยะกลางไง ระยะกลาง นะครับ เทรดระยะกลางๆเลย นะนั่นหมายความว่าเฮ้ย ถ้าซื้อเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ลงพรวดพลาดอ่ะ นะครับมันจะไม่ลงพรวดพลาด นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไป เลือกเอา time frame เล็กๆอะไรเงี้ยมันก็อย่าง time frame แบบ ต่ำกว่าวันเงี้ยคือมันเร็วอ่ะถูกไหมครับมันเปลี่ยนแปลงเร็ว เพราะฉะนั้น มันจะถือหุ้นนานๆก็ลำบาก ถูกไหมครับ เพราะต้องบอกไว้ก่อนว่าหุ้นที่มัน มีกำไรเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแบบตรงไปตรงมานะมันไม่ใช่ว่าขึ้นแบบมันขึ้นแบบนี้นะปื๊ดแบบนี้นะ ไม่ใช่นะ แต่เขาจะขึ้น มันก็สุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้แหละแต่ ระหว่างทางมันขึ้นแบบนี้ไงขึ้นปืด ย่อลงมาปืดย่อลงมา ปืดแบบเนี้ยนะครับ สุดท้ายมันก็มาเหมือนกัน ถูกไหม สุดท้ายมันก็มาเหมือนกันแต่ มันจะมีช่วงที่มันย่อลงมาเนี่ยครับย่อลงมา เราก็ จะ จับจังหวะในการเข้าซื้อเป็นรอบๆเอา นะครับเราจะเทรดเป็นรอบๆเป็น รอบเฉพาะรอบแบบนี้ก็ได้ เฉพาะรอบแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ คุณจะถือยาวก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันเป็น time frame week ไง มันถือได้นานถูกไหมมันถือได้นานนะครับ time frame week เปลี่ยนแปลงยากมาก นะครับช้าแล้วกันไม่ใช่ยากคือช้ากว่า time frame ที่มันเป็น ต่ำๆนะครับ และกำไรที่ได้เนี่ย มันก็จะได้กำไรที่แบบ ค่อนข้าง สมน้ำสมเนื้อ ค่อนข้างได้น้ำได้เนื้อแล้วกัน นะครับค่อนข้างได้น้ำได้เนื้อ เนาะ อันนี้คือ จะทำให้เราถือหุ้นได้นานนะครับถือหุ้นได้นานแล้วก็ได้กำไรแบบ สมน้ำสมเนื้อหน่อยที่เราถือที่เราเลือกหุ้นมานะครับ ส่วนสุดท้าย เลือกเข้าซื้อ โดยแท่งราคาหรือ indicator นะครับ แท่งราคาหรือ indicator เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เราละ แล้วแต่นักลงทุนแล้วนะครับ ว่าจะ ใช้ แท่งราคาหรือ indicator ในการเข้าซื้อนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่ยกตัวอย่างไปใช่ไหมเมื่อกี้ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ มันไม่ได้ขึ้นแบบจากจุดนี้ มาจุดนี้เลย จากจุดที่1เนี่ย มาจุดที่2เลยถูกไหม มันจะมีขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้น เนี่ยครับ ช่วงนี้แหละ เราก็ เลือกเลยว่าเราจะใช้ indicator แล้วเทรดเป็นรอบๆหรือเราจะถือยาวก็ได้นะครับ เราจะถือยาวก็ได้ เนาะ แล้วแต่เรานะครับ เทรดเป็นรอบๆหรือถือยาวถ้ามันไม่หลุดก็อย่างเช่นเอาง่ายๆคือถ้ามันไม่หลุด EMA 75 ก็ไม่ขายอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ คุณก็จะได้แบบ เป็นรอบใหญ่ๆ หรือว่าเราจะเทรดเป็นรอบๆแบบนี้ ก็ได้นะครับ แล้วแต่กลยุทธ์ของเราละนะครับ แล้วแต่กลยุทธ์ของเราละ นะ นี่คือ บทสรุปนะครับ บทสรุปว่าวิธีการเข้าซื้อหุ้นนะ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันถูกนะ แต่ว่าที่เลือกใช้นี่คือจะเลือกใช้แบบนี้นะครับ คือโอกาสที่เราจะโดนคือจะโดนน้อยหน่อยนะครับ เราสามารถทนถือช่วงที่เขาย่อลงมาแบบนี้ได้ เพราะว่าถ้างบมันดี หมายถึงไม่ใช่งบมันดี ถ้ามันยังมีกำไรอยู่ และกำไรมันมากกว่าของปีที่แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาส อ๋อ มันย่อลงมาเพื่อจะไปต่อนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปลองปรับปรุงใช้ดูนะครับ ถ้าเห็นว่ามัน work สมเหตุสมผลก็นำไปใช้นะ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ ผมก็จะได้อ๋อโอเคโอเค เอาไปเขาเรียกว่าเป็น sharing กันแล้วกันเนาะ จะได้แบบว่าแบ่งปันกันนะ ถ้ามีอันไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ